สวัสดีค่ะ พ้อกับยายเย็นอีกแล้วเนาะจ้า สวัสดีทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมเนาะจ้าเนาะทุกๆบ้านเนาะ สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเย็นจะพามาผัดดอกหอมเนาะจ้า ผัดดอกหอมใส่กุ้งเนาะจ้าเนาะ นี่กุ้งยายเย็น ผัดดอกหอมใส่กุ้งค่ะ กุ้งล้างทำความสะอาดแล้วแกะแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะดอกหอม ดอกหอมบัวบ้านเฮาเนี่ยจ้า แล้วก็หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะ จะมักสั้นมักยาวเนาะจ้าเนาะ ยายเย็นใส่กระเทียมนำเด้อจ้า ใส่กระเทียมแล้วก็มีมีซอสหอยซอสภูเขามีรสดีพร้อมเด้อจ้าน้ำตาล น้ำตาลนำจักหน่อยเนาะ ยายเย็นก็จะใส่พริกพร้อมจ้า ผ่าพริกใส่พร้อมจึงบ่เลี่ยนหลายเนาะจ้าเนาะ ผัด ผัดดอกหอมจ้าผัดดอกหอมใส่กุ้ง ไปผัดกันเลยเนาะจ้าเนาะ เอาน้ำมันใส่กระทะเด้อจ้าให้เขาฮ้อนเนาะเขาฮ้อนแล้วก็ใส่กระเทียมเลยจ้า ใส่กระเทียมลงไปผัด ผัดง่ายๆเนาะจ้ะเนาะผัดง่ายๆ กินฮ้อนๆราดข้าวเลยจ้า ใส่กุ้งลงไปเลยจ้า กระเทียมหอมแล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลย กุ้งลงไปแล้วก็ตามด้วย ดอกหอมเลยจ้าดอกหอมลงไปผัดเลย ผัดกุ้งใส่ดอกหอมจ้า พอแห้งก็เติมน้ำจักหน่อยเด้อจ้าเติมน้ำใส่จักหน่อย เมนูเมนูนี้ก็ผัดง่ายๆเนาะจ้ะเนาะผัดง่ายๆผัดแป๊บเดียวได้กิน ผัดกินร้อนๆเลยจ้ะ ส่วนดอกผักเขาสิเอา นิ่มส่ำใดสุกส่ำใดก็ตามใจชอบเลยเนาะจ้ะเนาะ อ่า แล้วเย็นก็สิใส่ซอสลงไปเลยจ้าซอสที่เตรียมไว้ ใส่ซอสลงไปเลย น่ากินบ่จ้า อายหวนๆนะพี่น้องเอ้ยหอมห่วยๆแล้ว แซ่บ จะหอม หอมหอมดอกหอมเนาะจ้ะเนาะดอกหอมจะหวานหวานหอมหอมเนี่ย สุกแล้วจ้าสุกแล้ว แล้วเย็นซิมน้ำก่อนเนาะรสชาติเขาเป็นแบบใด อืม แซ่บแล้วจ้า แซ่บแซ่บอีหลีแซ่บอีหลี หอมดอกผักเนาะจ้ะเนาะ หอมดอกผัก สุกแล้วจ้าเดี๋ยวไปตักใส่จานกันเลยค่ะเดี๋ยวกุ้งจะสุกเกินเนาะ มากินบ่จ้ามากินน้ำยาเย็นเด้อค่ะ ตักใส่จานกันเลยเนาะ อายฮ้อนๆเลยพี่น้อง แป๊บเดียวจ้าผัดแป๊บเดียว ผักดอกผักเขาจะสุกง่ายเนาะจ้ะเนาะ ดอกผักเขาจะสุกง่าย นี่จ้า อืมตักใส่จานเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ ก็จะประมาณนี้เด้อจ้า ผัดดอกหอมผัดดอกหอมใส่กุ้งสดจ้า แซ่บๆนำกันเด้อค่ะมากินน้ำยาเย็นเด้อจ้า นี่เสร็จแล้ว ได้จานหนึ่งพอดีเลยจ้า ตักเข่าถ่าเลยจ้าหิวแล้วหิวแล้ว ผัดกุ้งผัดอ่าดอกหอมจ้าผัดดอกหอม ผัดดอกหอมใส่กุ้งเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อค่ะขอบคุณหลายๆจ้า คลิปนี้ก็เอา ผัดดอกหอมผัดดอกหอมใส่ใส่กุ้งสดมาฝากเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมนะจ้า กดติดตามเด้อจ้ากดติดตามไว้เนาะกดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อจ้าคลิปหน้าจะเป็นอีหยังเนาะ จึงค่อยบ่พลาดกันจ้ากดกระดิ่งไว้พร้อม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ